วันนี้เรามาตามหา Brainrot ที่แอบซ่อนอยู่ใน map กันดีกว่าทุกคนวู้ฮู้จะเป็นยังไงก็กดไลค์และลุยกันเลย มาถึงเรามีโปเกบอลอยู่ด้วยนะเนี่ยนี่ Master Ball นั่นเอง ไปคอยจับคุณ Brainrot ดีกว่า ที่แอบซ่อนอยู่ตาม map เจอแล้วหนึ่งตัวคือคุณคนนี้นั่นเองปาไปเลยตูมเรียบร้อย กดคลิกรัวๆแล้วก็ได้มาแล้วนี่ ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะเป็นคุณคนนี้นั่นเองดูสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะเล่นง่ายๆ ง่ายๆงดงาม ง่ายๆงดงาม เจออีกแล้วบานานินี่หรือเปล่านะบานานินี่หรือเปล่า เจอเลยแล้วก็เก็บเลยชุบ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 ได้อีกแล้วได้คุณ Brainrot มาอีกแล้วบานานินี่นี่บานานินี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเองสุดยอด ต่อไปเป็นคุณกบยางเหรอได้เลย กบยางก็ปาไป เจ็บมา ซึบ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 อุ้ยเริ่มคลิกยากขึ้นเริ่มคลิกยากขึ้น ซึบได้มาแล้ว ดูสุดยอด เราได้มาหลายตัวเลย ได้คุณกบยางมาด้วยดู สุดยอด เดี๋ยวเราไปโมยของเพื่อนดีกว่า ดูคนนี้ว่าของเพื่อนได้ตัวดีๆหรือเปล่านะคาปูชิน่าระดับธรรมดา มีระดับธรรมดาระดับ uncommon ไม่ธรรมดากับระดับธรรมดานะเนี่ย แสดงว่ายังไม่มีคนได้ตัวดีๆเลยนะเนี่ย เพราะว่าถ้าได้ตัวดีๆแล้วก็เราจะโมยเลย เหลือก่อนนะ เจอแล้วตัวนี้ตัวซ้ำหรือเปล่านะ ตัวซ้ำไม่เอา ตัวซ้ำไม่เอา แต่ก็เอาดีกว่า เพราะว่าเราจับมาแล้ว ซึบซึบซึบเรียบร้อย ได้มาแล้ว โอ้โห เจออีกแล้วหลายตัวจังเลยวันนี้ เจอหลายตัวสุดๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ เราเปิดบ้านเพื่อนได้ไหม เปิดบ้านเพื่อนต้องใช้39 Robux เลยเหรอเนี่ย เอ้ยเพื่อนเพื่อนไล่เราไล่เราไป ไปไอ้กระจอก อย่ามายุ่งกับบ้านฉัน ฉันมีตัวอยู่ตัวเดียวนะ และฉันก็ห่วงมากด้วย อย่ามาใกล้บ้านฉันเลย ไอ้กระจอกไปซะ <laughs> เดี๋ยวเจอเราแกล้ง เดี๋ยวก่อนนะ อย่าออกจากตรงนี้นะเพื่อน ถ้านายออกจากตรงนี้แล้วก็นายเจอเราแน่ เดี๋ยวเรามาหาอุ้ยอุ้ยเจอคาปูชิน่าทุกคน เจอคาปูชิน่าจับคาปูชิน่าเราไม่จับตัว noob ก่อนดีกว่า ตัว noob ทางผ่านทางผ่าน เจอแล้วคุณ noob กดเลยชุบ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 ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกตัวแล้ว สุดยอด เจอคุณ noob แล้วคุณ noob ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเอง ทุกคนขยับตัวด้วย ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเลย ต่อไปเป็นคาปูชิน่านั่นเอง เราเจอคาปูชิน่าแล้วปาไปเลยคาปูชิน่าต้องเป็นของเราแน่นอนอยู่แล้ว กดคลิกตูม ได้มาเต็มไปหมดเลยดิเรากลับไปบ้านดีกว่า แล้วเราก็เอามาไว้ให้หมดเลย เอาคุณคนนี้มาไว้ก่อนหนึ่งคนแล้วก็คุณกบยาง แล้วก็บานานีนี่ จะทำเงินให้เราด้วยนะเนี่ยพวกนี้ นี่แล้วก็คุณนูบคุณนูบก็ไว้นี่เลยเรียบร้อย นี่เราไปโมย <laughs> ทาราเลโลทาราล่ามาแต่ทุกคนไม่รู้นะครับ เราไปแอบเนียนขโมยมาตอนแรกเลยแต่ตอนนี้เราได้แล้วเราจะไปหาเนียนโมยของเพื่อนบ้างดีกว่าเว้ยเพราะว่าเราซื้อคอยความเร็วดีกว่า9 Robux เองเราจะวิ่งไวมากเลยทุกคนซุปมาแล้วนี่ได้คอยความเร็วมาแล้ว เราก็จะวิ่งไวชุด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  ดูสวนเพื่อนคนนี้ อุ้ยมีระดับ epic ด้วย โมยดีไหมโมยดีไหมเอาหน่อยไหมไม่อยู่บ้านด้วย เอาเลยครับ จังหวะนี้เจอหนึ่งตัวก็โมยเลยครับ มีโมยหนึ่งตัว เรียบร้อย เปิดบ้านชุบเข้ามา ขโมย โมย โมยแล้ว โมยแล้วจ้า ไม่อยู่บ้าน อุ้ยอุ้ยกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว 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 วิ่งไล่อยู่ข้างหลังเรา อยู่ข้างหลังเรา อุ้ยมีใช้ลูกโป่งมีใช้ลูกโป่ง เรียบร้อยไม่ทันที่หรอกน้อง พี่ขโมย epic น้องมาได้แล้ว เรียบร้อยเฮ้ย พอดีเลยอะโอ้โหเราโดน เราเกือบเอามาได้แล้ว โอ้ย ไม่ได้แล้ว เปลือง Robux มากเลย เราขโมยไม่สำเร็จ ขโมยไม่สำเร็จเขาใช้ลูกบอลลอยขึ้นมาดิ บอลลูนน่ะ ลอยขึ้นมาแล้วก็จับเราดูดิ โหยสุดยอดไปเลยเก่งมากเลยคนนี้ เก่งมากเลยชุบ เรามาหาตีเพื่อนดีกว่า เมื่อกี้นายตีเราไว้ ตีเลย ตีเลย ตูม ตูม แกล้งเราใช่ไหม เราตีเลย เราเจอคาปูชิน่าแล้ว ต่อไปเป็นตัวอะไรดีนะ ต่อไปไปหาตัวอื่นดีกว่า เราจะโมยก็ไม่โมยดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องหาตัวที่มันยากๆหน่อยซิว่าจะมีตัวอะไรแอบซ่อนอยู่แถวนี้หรือเปล่า มาดูกันชื่อบ้านคนนี้หรือว่าจะแอบเนียนมีไหมนะตัวดีๆ ไม่มีเลยโอเค แสดงว่าเพิ่งหัดเล่น เพิ่งหัดเล่นก็ไม่ต้องเอ้ยบ้านเราล็อกแล้วโอเค ดูจากขวาล่างนะครับดีบ้านเราล็อกอยู่ โอเค บ้านเราล็อกอยู่ก็ตามนั้นแหละไม่มีใครขโมยเราได้ นอกจากเราจะพลาดเอง อุ๊ย เจอตัวนี้ระดับ uncommon เราเจอแล้ว ชุบป่าเลย ฮึบ เรียบร้อย ได้มาแล้วหนึ่งตัว กดคลิกรัวๆชุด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 ได้มาแล้ว สุดยอด ดี ได้มาอีกแล้ว ดูทุกคนตัวนี้เลย เป็นไงล่ะ โอ้โห ชื่อว่าอะไรนะเนี่ย ใครที่รู้คอมเมนต์บอกกันได้นะ ว่าเขาคือตัวอะไรนั่นเอง หรือว่าเราจะกลับไปบ้านเราก่อนชึบกลับไปบ้านเราก่อนดิ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาไว้ก่อน ชึบทำเงินให้พี่ไอ้น้อง และพี่จะมีสิ่งดีๆตอบแทนนะจ๊ะ เด้อเรียบร้อย เหลือ 27 วิบ้านเราจะถูกเปิดละ นั้นเดี๋ยวเรารอก่อนดีกว่า รอให้บ้านเราเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะปิดบ้านแล้วเราค่อยออกไปนะครับ เพื่อความเนียนนั่นเอง เดี๋ยวจะมีคนมาโมยของเราอะดิ เรายิ่งมีระดับอ่อนแออยู่นะเนี่ย แต่ว่าบ้านหลังนั้นมีอยู่2ตัวระดับหายาก บ้านที่เราไปขโมยเมื่อตอนแรกนะครับ แต่ขโมยไม่สำเร็จนั่นเอง เดี๋ยวจะรอประตูบ้านเขาเปิดก่อน เพราะเราจะไม่เติม Robux แล้ว ชุบมาเรียบร้อยล็อกแล้ว ไหนนะเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า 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 คุณกล้วย คุณกล้วย ได้ข่าวว่าอยู่แถวนี้ แน่แน่แน่วิ่งรีบวิ่งมาเลยเว้ยทุกคน ดูดิ ดูดิ รีบวิ่งมาเลย รีบวิ่งมาเลย อันนี้ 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 ยังไม่โมยเลย โอ้โห ยังไม่ทันโมยเลย ยังไม่ทันโมยเลย มาเฝ้าบ้านซะแล้ว อะไร อย่ามาจากบ้านฉันไอ้โง่ ออกมาจากบ้านฉันไอ้กระจอก ได้เลย โอ้โห มีอยู่ตัวเดียวนะเนี่ย 2ตัวก็ห่วงซะแล้ว มีแค่2ตัวก็ห่วงซะแล้ว แสดงว่าเขาจะฟาร์มแบบอยู่ใกล้ๆแค่นี้แหละ ไม่ไปไกลหรอกคนเนี้ยเขาห่วงระดับ epic เขานะครับ ระดับ epic นะหายากทุกคน เราวิ่งมารอบหนึ่งแล้วยังไม่เจอระดับ epic กับเขาเลย ดูดิ ระดับ epic มันหายาก เดี๋ยวลองดูหาตัวยากๆ ตัวนี้เจอแล้วเรามีแล้ว ไหนนะตัวไหนอีก ตัว noob ตัว noob ก็มีแล้ว คุณกบยางเราก็มีแล้ว เดี๋ยวก่อนซื้อแล้วก็ชั้นบนนี้ไม่มีหรอ โอเค ไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตามหากัน เจอคุณ noob เราไปขโมยทาราเลโลทาราล่ามานะครับทุกคน แต่เราก็ไม่รู้ว่าทาราเลโลทาราล่านี่มันหายากไหมนะ เพราะว่าก็หามาแล้วก็วิ่งมาหาอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่เจอ แสดงว่าน่าจะหายากแน่เลย เดี๋ยวเราลองดูก่อน ว่าจะมีตัวหายากอีกไหมนะบ้านหลังนี้ อุ้ยระดับ mythic Brainrot โผล่มาแล้ว เฮ้ย วิ่งหาเร็ว มีระดับ legendary ด้วย อีก4วิ ระดับ legendary กำลังจะโผล่มาแล้ว หุ้ยแล้ว อ๋อ นั่นไม่ใช่ legendary มาแล้ว ทุกคน legendary มา รีบหาเร็ว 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 ใครเจอ ใครเจอ ใครได้ ใครดีใครได้นะน้องนะ ใครดีใครได้นะน้องนะ ใครดีใครได้นะจ๊ะ ใครดีใครได้นะจ๊ะ ตัวนี้หรือเปล่า ไม่มี โอเค ชื่อ ตัวนี้เป็นบ้านเราเอง ไม่มี โอเค ต่อไป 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 ต่อไปเป็นแถวนี้หรือเปล่า แถวนี้หรือเปล่า แถวนี้ก็ไม่มี เฮ้ย ตัว legendary มาทั้งทีทำไมมันหายากจัง หายากจัง เกิดใน map มันกว้างใหญ่โตมโหฬารเลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราควรจะขโมยของเพื่อนนะ ได้เลย เดี๋ยวเราดูบ้านหลังนี้ก่อน บ้านหลังนี้มีตัวแจ๋วๆไหม แจ๋วๆไหม แจ๋วๆไหม ไม่มีเลย ไม่มีแจ๋วๆเลย มีบ้านคนนั้นน่ะ ชื่อว่าเราขโมยไปตอนแรกอ่ะ เขามีระดับ epic อุ้ยเราวิ่งรอบหนึ่งแล้วเรายังหาไม่เจอเลยตัวแจ๋วๆเดี๋ยวก่อนนะบ้านเราจะปลดล็อกแล้วอุ้ยมีการมาวนเวียนแถวบ้านพี่น้อง ไม่ได้นะบ้านพี่ ยิ่งไม่ค่อยมีตัวแจ๋วๆอยู่เอ้ยบ้านใครวะหลังนี้ บ้านใครวะเฮ้ย เฮ้ยอ๋อไม่ใช่บ้านเราเราไปบ้านเราดีกว่า มาดูบ้านเราก่อนดีบ้านเราก็มีเยอะอยู่เราไม่เจอตัวอะไรเลยอะดิใช่ว่าเด็กน้อยหลายเราก็สนุกมากเลยนะสำหรับวันนี้ใช่แล้วเราโมยไม่สำเร็จเฮ้ยเขาไม่อยู่บ้าน อุ้ยเจอแล้วตัวนี้ ระดับไม่ธรรมดา อุ้ยเจอก่อนจะเลิกลากันไปเราเจอหนึ่งตัวเรียบร้อยแล้วเราก็จับเลยอยู่หน้าบ้านเรานั่นเองสุดยอดเรียบร้อยได้มาแล้วโอ้โหในที่สุดเราก็ได้แล้วดู ให้ทุกคนดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นั่นเองดูสุดยอดเจออีกแล้ว เจอแล้วเราก็เอาเก็บมาไว้ก่อนเลยนะครับ เอาตัวที่ธรรมดาออกไปก็คือตัวนี้เรามีระดับแรหนึ่งตัวนะครับก็คือคุณกบยางนั่นเองเป็นระดับ rare item เลย สุดยอดไปเลยโอเคนะครับทุกคนใครที่รู้สึกตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว